กัวซาคืออะไร กัวซาเป็นการบำบัดรักษาแบบแผนโบราณของจีน ที่ตกทอดกันมาอย่างยาวนานนับพันปี โดยการนำแผ่นกัวซามาขูดตามร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ช่วยกระตุ้นให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้น เป็นการกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย ซึ่งคำว่ากัวแปลว่าขูด และซาแปลว่าพิษ ซึ่งกลไกการทำงานเป็นการกระตุ้นให้เกิดความร้อน รูขุมขนและหลอดเลือดใต้ผิวหนังเกิดการขยายตัว พลังงานที่เป็นพิษจากเลือดหรืออวัยวะถูกขับขึ้นมาออกมาทางผิวหนังอย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถบรรเทาอาการไม่สบายได้ และเป็นการนวดกดจุดเปิดเส้นลมปราณ คลายกล้ามเนื้อ คลายเส้นเอ็นได้อีกด้วย การกัวซานั้นเราจะขูดแต่ละครั้งให้ลงน้ำหนักเท่ากันสม่ำเสมอ ให้ผู้ถูกนวดรู้สึกสบาย จำนวนครั้งในการขูด 1 แนวอยู่ที่ 10-50 ครั้ง หรือขูดจนกว่าสีผิวจะไม่เปลี่ยนสีแล้ว และต้องขูดไปในทิศทางเดียวกันไม่ขูดกลับไปกลับมานะคะ เริ่มต้นในรอบแรกค่ะ เราจะขูดเป็นแนวยาวค่ะ ตามแนวที่เราเรียนกันมาเลยนะคะ ให้ทั่วบริเวณก่อนค่ะ แล้วจากนั้นค่ะ ให้เราสังเกตว่าจุดไหนมีพังผืด จุดไหนลูกค้าบอกว่าปวดหรือว่าเจ็บหรือว่าตึงมากค่ะ ให้กลับมาขูดย้ำตรงบริเวณนั้นสั้นๆ ย้ำๆค่ะ เพื่อให้จุดนั้นคลายค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ อาจจะเป็นรอยแดงขึ้นมานั่นคือซาพิษค่ะ เลือดพิษที่ขับออกมาจากทางผิวหนัง ลูกค้าจะไม่บาดเจ็บหรือไม่เจ็บใดๆเลยค่ะ แต่ลูกค้าจะรู้สึกสบายผ่อนคลาย และรอยแดงๆนั้นก็จะหายไปเองค่ะ ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน